เราจะมาดูการล้างหม้อน้ำนะครับของมิซูนะครับปาเจโร่นะครับผม เราจะล้างนะครับในส่วนที่ มันมีขี้ตะกันนะครับออกก่อนนะ แล้วก็จะแยงในส่วนของรูนะครับ เรียกว่ารูน้ำนะในตะเข็บนะตัวนี้ ผมแยงไปบางตัวแล้วนะ แล้วก็จะล้างให้มันสะอาด เพื่อจะทำการนะครับปิด นะครับซีลตก ซีลนะครับกลับไปใหม่นะครับ หม้อน้ำพลาสติกนะครับ ถามว่าล้างได้ไหม ล้างได้นะครับ ครับ แต่ถ้าว่ามันเก่าเกินไปนะครับถ้าเราแกะมาลักษณะทรงนี้นะ มันจะมีผลทำให้พวกนะครับโอลิงนะครับปิดไม่อยู่นะครับแต่ถ้ามันสภาพมันเก่ามากนะครับมันใช้มาหลายปีนี่ผมไม่ได้ให้ล้างนะ ถ้ามันหมดสภาพเราแนะให้เปลี่ยนไปเลยนะครับผมเพราะว่าหนึ่งก็ ถ้ามันมารั่วมาซึมตามหลังตอนที่ เราใช้งานนะครับมันจะทำให้ เครื่องเราพังได้นะครับ เพราะว่าถ้าซีลเก่าอะไรเก่าเนี่ยก็ไม่ควรเก็บไว้นะครับหม้อน้ำมันเก่าไงอย่างตัวนี้มันเป็นหม้อน้ำเทียมนะไม่ใช่หม้อน้ำแท้นะครับ เดี๋ยวเราจะล้างนะ พอสังเขปก่อนนะ เราก็จะล้างน้ำออกนะครับแล้วก็เป่าลมให้สะอาดครับ แล้วนะเราแยงเสร็จแล้วนะ อันนี้ปกติ
เออเอ๊ะเนี่ยตาเริ่มจะ ดูได้คือเออลองงานเลย ตาเริ่ม
พอเราล้างหม้อน้ำเสร็จนะครับ เราอุดเรียบร้อยแล้วก็ทำการเช็คนะครับเช็ครั่วนะครับ อ่ะ ลงไป ปิด ฝั่งนี้ไม่ลงนะ ดันมือมึงแรงไหม
มันเด็ก มันเด็ก
อ่ะนี่บ้าง รับ ตัวนี้จะเป็นวิธีนะครับในการเช็คนะครับรั่วนะครับของตัวหม้อน้ำนะครับที่เราล้างเสร็จนะ มันต้องดันขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค เสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็จะได้ประกอบเข้าไป ไอ้ตัวนี้เอาลมเป่าก่อนเลย มันเป็นปั๊มไอ้มันเป็นน้ำมัน ไปซื้อไปเลย เสร็จแล้วนะครับวิธีและขั้นตอนในการล้างหม้อน้ำนะครับมิตซูปาเจโร่นะครับผม